เด่นครับ
อ่าพี่สาครบัวเด่นที่นี่ที่ไหนครับ
อ่าหมู่สี่ช้างใหญ่ อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาครับผม
ครับที่นี่อยุธยาถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยเนาะก็
ครับ ครับ
มีการผลิตข้าวจำนวนเยอะนะครับแล้วปัจจุบันที่ด้านด้านหลังที่ทุกท่านเห็นเนี่ยครับเป็นข้าวทั้งหมดกี่ไร่ครับ
อ่าสิบไร่ครับ
ข้าวสิบไร่พันอะไรครับ
กขห้าเจ็ดครับผม
กขห้าเจ็ดนะครับ ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยข้าวแปลงนี้มีปัญหาหรือว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างครับ
อ่าข้าวโสมครับดิน หมดสภาพครับผมดินไม่ดีครับผม
ดินไม่ดีส่งผลให้ข้าวผลผลิตก็
ครับ ข้าวอ่าไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้ผลเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้ผลเลยทีเดียวนะครับ
อ่าไม่ได้เต็มที่เลยครับ
เออครับก็เจอปัญหาเยอะนะ
ครับเยอะครับ
เออนะครับแล้วเอ่อพอได้รู้จักผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี เนี่ยพี่สาครใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ยังไงบ้างกับนาข้าวแปลงนี้ครับ
อ๋อผมดูจาก YouTube เสร็จผมก็เอาซื้อมาลองใช้เลยครับผมใช้เที่ยวแรกตอนคุมเลนครับผมฉีดคุมเลนแล้วผมก็ใส่หนึ่งเที่ยวแล้วก็เที่ยวที่สองคุ้มค่า ใส่ไปพร้อมกับยาคุ้มค่าเลยครับผม แล้วก็เที่ยวที่สามหว่านปุ๋ยเสร็จห้าวันแล้วผมก็ฉีด นะครับแล้วก็ ผลที่สี่ใส่ปุ๋ยผลที่สอง ใส่เสร็จห้าวันแล้วผมก็ฉีดโฟทีทับไปเที่ยวหนึ่ง ตรงนั้นก็รอไปจนข้าวออกรวงโพเพโพเพใกล้เต็มแล้วก็ผมก็ฉีดทับไปเที่ยวหนึ่งครับผม
โหเยี่ยมเลยครับก็
ครับเห็นอยู่เนี่ย
ใช้ กระบวนการตามสัดส่วนที่ทางเพจรู้จักเกษตรกรได้แนะนำไปเลยนะครับ
ครับผม
ใช้ครบถ้วนถูกต้องแม่นยำแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ตรงนี้เรื่อง เริ่มปุ๋ยเริ่มยาเนี่ย มันลดหรือเพิ่มยังไงบ้างครับพอเราใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ไปครับ
อ๋อตอนนี้ผม ที่ก่อนผมเคยใช้เที่ยวละห้าลูกครับผม แล้วมันก็ผลผลิตมันก็ยังไม่ค่อยดีครับแต่มาเที่ยวนี้ ผมมาฉีดโฟทีไปแล้วเห็นข้าวมันเขียวสม่ำเสมอผมเลยลด ปุ๋ยลงมาครับเหลือสี่ลูก หว่านเที่ยวแรกครับสี่ลูกเพราะข้าวมันงามเห็นข้าวมันงามก็ใส่ไปสี่ลูกแล้วก็มาฉีดตัวนี้ทับ ข้าวมันก็เขียวสม่ำเสมอแล้วก็มา ผลสองนี่ผมใส่ไป จะใส่ห้าลูกมันไม่ไหวครับมันงามจัดกลัวข้าวมันก็เลยใส่ไปสี่ลูก
โอ้เยี่ยม